สวัสดีทุกคนนะครับ ผม Ysuto แล้ววันนี้อยู่กันในเกม Genshin นะฮะ ก็จากคลิปที่แล้วเราได้สุ่มกาชาไปใช่ป่ะที่ผมซื้อไอดีนั้นมา ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ เม้นมาเด้อเดี๋ยวผมสุ่มให้แล้วกันว่าใครจะได้อะนะ แล้วก็วันนี้เราจะมาอวดไอดีใหม่ที่ผมไปแอบซื้อมาใหม่นะ ก็ตอนนี้ ผมก็ได้ไรเดน C1 มาแล้วล่ะ ตอนนี้เลเวลผมก็ประมาณเท่าไหร่แล้วอ่ะ25แล้วนะ เดี๋ยวผมก็ขึ้นแป๊บเดียวละ เดี๋ยวก็ไป30เดี๋ยวไปอินาซึมะแล้วตอนนี้ ก็อัปเกรดไม่ได้เลย เพราะว่า ต้องไปอินาซึมะถึงจะอาร์ไรเดนได้นะ จินชิวไอดีนี้มีซีชิวนะ นี่อวดหน่อยซีสองด้วย เบนเน็ตก็ซีสูง โอเคเดี๋ยวเราพาไปดู ID ที่ผมจะแจกทุกคนกันนะ ไปดูกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่กับ ID ที่ผมจะแจกแล้วนะ พอเข้ามาก็ตอนนี้ เมืองก็เปิดหมดแล้วล่ะ แต่ไม่ได้ฟังอะไรเลยนะ เปิดแค่เมืองเฉยๆ แล้วก็ AR ก็ประมาณ10 แต่ตัวหลักเป็นตัวหญิงนะ สำหรับใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้ามีหลายคนเดี๋ยวผมเอาไปส่งให้แล้วกันว่าใครจะได้ เดี๋ยวทำคลิปอีกทีนะครับว่าใครจะได้นั้น โอเค แล้วก็เบเน็ต ID นี้ก็ตอนนี้สู่เลยนะ ตอนนี้ดูคลิปผมนะ C3 มีอะไรนะ ตัว ละครก็มีแค่นี้แหละ ฟิชเชียลก็ C1 โอเค ตัวก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ ไรเดน C สูง อาวุธไม่มีอะไร ก็แต่มันยังดีตัวนี้มันมี ไม่ใช่ C AR แค่10ไงสำหรับใครที่อยากได้อะนะ ก็ไปได้แต่เป็นจดหมายของจริงป่ะ เดี๋ยวดูก่อน น่าจดหมายของจีนนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวผม ส่งให้แล้วกันถ้ามีเขาเอาเยอะ ตัวนี้มีกาชาเพชรก็เหลือประมาณนี้นะ มาส่งเองได้นะ ตู้ไรได้ก็จะหมดแล้วล่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากละคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ สำหรับใครที่อยากได้ก็เอาไปเลย ไม่ใช่สิ คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมไปส่งไว้ให้ เดี๋ยวไปส่งให้ว่าใครจะได้นะ ถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะ เดี๋ยวผมมาบอกพรุ่งนี้นะว่าใครจะได้ละกัน น่าจะพรุ่งนี้แหละ เพราะว่าวันนี้ ทุกคนคงไม่คอมเมนต์กันเยอะหรอก อาจจะมีคนดูเลยก็ได้ โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์เด้อ กดแชร์ก็ได้ กดติดตามไว้ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็เอาไปเลย เดี๋ยวถ้ามีตู้ใหม่มา เดี๋ยวผมไปซื้อ ID ใหม่ มาแจกทุกคนอีกนะครับ บ๊ายบายครับ